ซึ่งสัตว์หลายเนี่ยจะคิดว่าจิตใจเนี่ยเป็นของเรา ทั้งที่พระเจ้าบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ของเธอ สภาพของพวกเราเนี่ยเป็นสภาพที่ไม่ตาย นะ เป็นสภาพที่ไม่ตาย อยู่แล้ว แต่มายึดห้าธรรมชาติเนี่ยที่เป็นของแก่เจ็บตาย เราก็เลยแก่เจ็บตายไปบางคราวก็เป็นบางคราวก็ไปเป็นเทวดาบางคราวก็ไปเป็นเปรตวิสัยเป็นเดรัจฉานเป็นสัตว์นรก ก็วนเวียนไป ตามที่ที่วิญญาณไปตั้งอาศัย ก็คืออารมณ์นั่นเอง ผู้เจ้าจึงจำแนกอารมณ์ออกมาเป็นสองกลุ่ม กลุ่มอกุศลกับกุศล กลุ่มอกุศลเนี่ยเมื่อคิดแล้วเนี่ยจะยังสัตว์ให้ภาพ ทุกขติสามอย่าง นรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัย จะก็จะเป็นอารมณ์กลุ่มใดกลุ่มอกุศลกรรมบทสิบ ถ้าเราคิดฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดโกหก พูดยุยงให้คนแตกกันพูดคำหยาพูดเพ้อเจ้อโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นมีพยาบาทมีมิจฉาทิฏฐิ อันนี้คืออารมณ์ที่เรียกว่าเป็นผืนนาเลวนะ เป็นผืนนาที่ถ้าวิญญาณไปตั้งหรือไปรับรู้ เราเองเนี่ย ที่ยึดวิญญาณเป็นตัวตนเนี่ยจะได้อัตภาพไปตามนั้น พระองค์บอกว่าผู้ยึดติดเนี่ยจะได้อัตภาพเป็นไปตามอารมณ์นั้นต่อไป อันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดี ดังนั้นภพจะดีจะเลวภพหน้าเราจะดีจะเลวไม่ได้มีใครกำหนดตัวตัวเราผู้ยึดติดเนี่ยเป็นผู้ที่นำพาเราไปเอง สิ่งที่นำพาเราไปคืออะไรอะไรเป็นเหตุให้ทำไมวิญญาณเวลาเราเกาะวิญญาณแล้ววิญญาณมันต้องโน้มไปในอารมณ์ที่ไม่ดีหรือดีอะไรเป็นตัวกำหนด นิสัย นิสัยฝั่งดีเรียกอุปนิสัยนิสัยฝั่งเลวเรียกอนุสัย ก็คือ อดีตกาลนานไกลอ่ะจนถึงปัจจุบันเนี่ย เรา เราคบคบกับอารมณ์อะไรมาก เราเสพคบอารมณ์อะไรมากวันทั้งวันเนี่ยผู้เจ้าให้สังเกต วันทั้งวันคิด พยาบาทคิดเบียดเบียนคิดฆ่าสัตว์ยิงนกตกปลาคิดลักทรัพย์ คิดคอยโกหกคนนั้นพยาบาทคนนี้อย่างเงี้ยอันนี้คืออารมณ์อกุศลหมดเลย ยิ่งคบนาน นะ เราก็เกิดนิสัยนิสัยนี้นิสัยฝั่งไม่ดีเรียกอนุสัย เราทำฝั่งไหนมากจิตจะคล้อยไปตามฝั่งนั้น คุ้นเคย เหมือนเราฝึกอะไรมากๆก็เป็นไปตามนั้น พระศาสดาจึงบอก อารมณ์แบบนั้นน่ะอย่าเสพมากอย่าเจริญมากอย่าไปคบมันมาก ต้องมารู้ลมหายใจ การรู้ลมหายใจเนี่ยเป็นกองกุศลเป็นกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริง ดังนั้นถ้าอยากสร้างกุศลก็เอาจิตมาอยู่กับลมหายใจเข้าออกแค่นั้นเองง่ายๆไม่มีอะไร นะ ไม่สุขไม่ทุกข์อะไรนั่นคือกองกุศลที่สูงสุดละ นะ นั้นนี่คือวิธีแก้ไม่ให้จิตไปคิดอกุศลคืออยู่กับลมหายใจ แล้วเราก็ได้ความเป็นกุศลขึ้นมาโดยอัตโนมัติ แล้วมันก็จะเริ่มชินเป็นอุปนิสัยได้นิสัยใหม่ฝั่งกุศลละ ทีนี้เวลาจะตาย เวลาจะตายถ้าเราคุ้นเคยอยู่กับกุศลจิตมันก็น้อมไปทางกุศล มันไม่มีใครสั่งเราไปนรกไปสวรรค์ นะ แล้วเวลาเราหลับจิตก็ยังทำงานอยู่ เวลาตายเหมือนกัน มันก็ยังเกิดดับคิดโน่นคิดนี่รับรู้อารมณ์นั่นน่ะการเกิดใหม่ ดังนั้นภพใหม่เนี่ยมันเกิดอยู่กับเราทุกขณะวินาทีเลย ภพชาติ ดังนั้นพระองค์อุปมาอย่างนี้ว่า ปรับจากแสงไปกระทบฉากเหมือนเมล็ดพืชไปตกบนผืนนา นะ เมล็ดพืชพอตกบนผืนนาเมล็ดพืชมีที่ตั้ง นี่เรียกว่าภพ เมล็ดพืชเปรียบเหมือนวิญญาณ นะ ผืนนาเปรียบเหมือนที่ตั้งวิญญาณสี่เมื่อกี้ นะ หรือเหมือนปฐวี นะปฐวีธาตุ ปฐวีธาตุคือรูปเวทนาสัญญาสังขารเนี่ยเปรียบเหมือนปฐวีธาตุ วิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดพืชตกลงบนผืนนามีภพละ และมีน้ำลดลงไป อาโปหมายถึงน้ำ นะน้ำเปรียบเหมือนนันทิราโคนันทิแปลว่าเพลินราโคราคะคือความพอใจ นะ ความเพลินความพอใจที่เปรียบเหมือนน้ำที่ลดเมล็ดพืชไปทำให้เมล็ดพืชงอกขึ้นมา การงอกเปรียบเหมือนชาติ คือเกิด การที่มันมีที่ตั้งเปรียบเหมือนภพ คือมันมีที่ตั้งมีที่สำหรับเกิด เมื่อมีที่ตั้งมันก็งอกได้ พระองค์ก็ถามสาวกว่าเมล็ดพืชเนี่ย นะถ้ามันไม่มีดินไม่มีน้ำมันงอกได้ไหม สาวกก็บอกไม่ได้ แต่ถ้าเมล็ดพืชเนี่ยมีดิน มีน้ำไปรดมันงอกได้ไหมก็บอกได้มันงอกเติบโตขึ้นมาได้ พระองค์ก็บอกเหมือนกันวิญญาณเนี่ย วิญญาณเมื่อมีที่ตั้ง มันก็เจริญงอกงามไพบูลย์ในอารมณ์นั้นได้ แล้วพวกเราเนี่ยสัตตานังเนี่ยพวกเรายึดวิญญาณไง ก่อนจะเป็นวิญญาณเรายึดมโนก่อนมโนเหมือนแสงพุ่งเข้าไปกระทบปั้งเข้าไป เป็นวิญญาณ วิญญาณเจริญงอกงามไพบูลย์ต่อไป อย่างนี้ เนี่ย อันนี้ก็วงรอบแล้วก็แก่เจ็บตาย นะ ดังนั้น เราสร้างภพเองเราสร้างกรรมเอง เป็นสิ่งที่เราฝึกได้ พระเจ้าจึงให้ฝึกอยู่กับลมหายใจมากๆอ่ะ